โอเคมันทันได้ปืนหลายปานใดดอก
เขาสิบ่ตาย
พัดมา
ไก่นะ
เว้ย
นี่
ข่อยบ่มีปืนไก่นะ
พัดมาไปกันเลย อีหยังเต็มตีนเลยบ่
<laughs> จะเจอห้องละ
เบรกเอ้ยมันเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
อ๋อมันดึกกันมันดึกกัน ไว้
ไปได้บ่เนี่ย โอ้ยปืนไก่แล้ววะ
เออเออเอออย่ายิงกู8 โมงก็แล้ว5 โมงตัว
เออ แล้วก็ต่อโออีก
มีโตมีโตมีโต มีสองตีเลยวะ
ให้ปืนนะแม่โอ้หลัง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 มันลงมองแท่นร้อยนะ
มันลงเทิงมันลงเทิงตีนึง
เต็มเลยนะ
แท่นร้อยหลังแท่นข้างหลังดีไปได้ดีไปได้ดีไปได้ดี
มันสิดีมันดีมันดี ยังยิงบ่ทัน
โอ้บ่ตาย
โอ้ยิงบ่ทันจักโตเลย
ใจเย็นๆครับว่าฟ้าครับว่าฟ้านะครับว่าฟ้าครับว่าฟ้า
เอ็ม เขามาโดดไปอีกหรอวะเอาไปอีกละแม่มเอ้ย ไปอีกละ งานเจ็บบ่เจ็บบ่ตายปะ
เจ็บโคตรเจ็บเลยอีห่าน
พอเอ็มพีซื้อเอ็มพียิงดิ ปักไก่เนาะเอ็มพี
มันโดดไปบังไรวะ
พุ่นละตามมันเลยโอเคมันทันได้ปืนหลายปานใดดอก
เขาสิบ่ตาย
พัดมา
ไก่นะ
เว้ย
นี่
ข่อยบ่มีปืนไก่นะ
พัดมาไปกันเลย อีหยังเต็มตีนเลยบ่
<laughs> จะเจอห้องละ
เบรกเอ้ยมันเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
อ๋อมันดึกกันมันดึกกัน ไว้
ไปได้บ่เนี่ย โอ้ยปืนไก่แล้ววะ
เออเออเอออย่ายิงกู
สู้เป็นไรนี่
<laughs>
เดี๋ยวฝ้าเนี่ยขังเจ้าของกันแล้วขังตัวเองเอาไว้ลำพังแป๊บนึง
มึงนี่ตาย
ไก่ข่อยบ่มีปืนไก่ขึ้นมาหายไก่แล้วมันขึ้นมาหายไก่แล้ว
แต่อย่าไอ้ลีอยู่ไอ้ลีอยู่
แป๊บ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 ข่อยปั๊มยาก่อน
ไก่จะออกมาขันอู้เต็มเลยวะ
บอกเกี่ยวไอ้อยู่ได้อยู่ไอ้รอดอยู่นะ
กลางเดือนไหมกลางเดือนกลางเดือนไอ้ไก่ ปืนไก่ยิงมันไหม
กลางเดินล่มกลางเดินล่ม
หลังไหมไก่ระวังหลังนะมันโดดเข้ามาคือหาคือหาอยู่ โอ้เต็มอยู่วะ
เออเออเออดึกกูแล้วดึกกูแล้ว
บักน้ำเฮาเอาเคลียร์ตัวน้ำเฮากันเคลียร์ซุ้มน้ำบานเฮากัน
เบิดเบิด ผู้ใดมียาขอเนี่ย
ถึงราดอยู่นะถึงราดอยู่นะ
ว้ายยา มันมีตัวไก่ยิง
อันนี้ยาเนี่ยอันนี้ยาให้ผมได้ปะ
มันมีทรงไอ้มันมีฟังไอ้นั่นมา
สุสานนะสุสานนะ
ยาใช่ปะ
สงสารแม่นแม่น
สุสานยุคก้อนขี้หินนะไหมเลี้ยงซับลาบอยู่
ผู้ไหนนี่ โอ้ แป๊บนึงรีก่อนรีก่อน
ซุมก้อนขี้หินตายไปแล้วปะ
บ่รู้อะ
ตกใจเบิดมันเว้ย แป๊บนึง
เออหลังหลังหลังใครคนไม่รู้นะ โอ้คนจะเดินไหม
เฮ้ย
แบบ อ
เดี๋ยวให้ไอ้ว่าสุสานมันแตกวะเมื่อกี้บักสุสานริมน่ะแตกวะ
คือสายมี
บ่แตกมันไล่ยิงด่าข่อยอยู่
มันบ่แตกนะเว้ย บ่แตกนะมันออกนะสุสานออกแล้ววะ
บ่แม่นดอก มันมีตัวเนินนะเมื่อกี้แหละ
แล้วแบบบักพูดละมันยิงเอามาน่ะบนหัวตายไป แน่อุ้ยเพีย
ตาย
บ้านไม่210บ้านไม่ กำลังใส่กันเลยกำลังใส่กันเลย
เอาไปฟังพูดบ่ข้างหน้า
แม่นเนี่ยกำลังใส่กันเพีย
ไปครับผมไปเข้าไปนะ
ลอยมาลอยมาลอยด่วน
กำลัง ฟาด ยิงสีดาวบ่ดาวจักตัว บ่ได้จักตัว
<laughs> บ่ได้จักตัว
ยิงบักลายไป
อ้าว <laughs> ปาด
เออ
อ๋อมือลั่นปืน หาเลย
อีหยังเลย
โอ้ กดยิงปืนระเบิดเลยโอ้ตายแล้ว <laughs> น่าจะของ
ลานมันอ่ะโอ้
<laughs> เกือบตาย
ย เติมค่าน้ำ
ต้องเรียนมาให้กูยิงให้เลย
จ่ายค่าน้ำยังไหนเงินคืนอยู่ อยู่ในบ้าน ระวังตีกันมาลอยละ มันแคมกันนี่สมตีตึงๆนี่แม่งนั่งแคมเบิดมือ มันแคมไว้ซับเนี่ย มันไม่ยอมลงดอกเนี่ย บอกมันอยู่ได้
ดาวดาวดาว
ในบ้านบ่
เป็นทั้งบ้านดาว
ได้ผมมีระเบิดไว้ไกล
มุมไหนวะดาว เอาปืนระเบิดได้ไปหยอดมันน่ะ
เกมอยู่นี่70 70
ไปเฮ้ยลบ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 
มันสามตัวไอ้สามตัว
แกระวังนะมันหัวสลิงไหมไก
มันโหสลิง
สลิงหนีมาพี่
มันหนีมันโหนหนีมันโหนหนียิงมันแน่สลิงน่ะ
ตกหนึ่งตกหนึ่ง
เอาตกตก
ลอยบอสลิงอ่ะ
สลิงตกหนึ่งตก มันยังล่มนะไอ้ยิงมันยังตกอยู่นะตกแว่นลงนะ
ตายเลยตายเลยบางห้านะตายเลย
บ้าว่ามูมันบ่อีกตัวหนึ่ง
แมนแมนแมน เอออยู่ละ
ที่ไหนที่ไหน
อ้าวเสาหลังเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าไก
ไฟฟ้าไหน
เขาหัวสลิง เขาหัวสลิงเขาหัวสลิง คิดอี
หัวตะเลิกงานอ้ายสู้สู้ครับ
นะนี่บ่เลื่อนเขาอ่อนมาได้ไก
อยู่นี่กับนี่
ติดยังวะติดยังวะโอ
เขาแต่ว่าอ้ยู่พุ่น
ย
อุ้ยหลังมานะหลังมานะ หลังมาเด้อ
โอเค
อยู่หลังสลิงไป
ว่าเดี๋ยวพันอย่างหัวตะเลิกงานกินผมมาดิครับ
ไอ้ไก่ มาหลังซอยข่อยเนี่ย
ไอ้ขึ้นไปว่าได้ใจเย็นตัวรีอยู่อ้วน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แตกหนึ่ง
เจ็บเจ็บ
แล้วน้ำห้างไงอะไรอยู่ ไอ้ขึ้นบ่ได้บักห้าอย่างนี้ไงอยู่ บักปอบ
ไกลอยู่หั่นล่ะบ่ต้องมาบ่ต้องมาบ่ต้องมา
มาใส่กันมาใส่กันมาใส่กัน อยู่หันละอยู่หันละ
ออกมา
แล้วค่อย
ขึ้นบ่ได้แล้ว บักยิงไงมันอยู่หัวสลิงบอกว่าไป
มันอ้อมมันอ้อม
บ่ได้เอา
ตัวเห็นมากด
มันบอกมันอ้อมซ้ายขวาซ้ายขวามันแยกกัน
มาห้างกันหัวสลิงกันไอ้วะฝ่าน่ะ มันเป็นหาวๆเนี่ยวะไม่เห็นโตแล้วมัน
แต่ว่า มันแยกซ้ายขวา
ขวาแล่นบ่ขวาแล่น ใกล้มีตัวแล่นก็สิไปเข้าหลังเจ้า โอ้คุยยังวะเอาวะ
เพิ่งอีดิ
เอาตายบ่ฆ่าตายบ่ฆ่าตาย
อ๋ออีห่านี่
ยี่ห้านี่ล่มมันล่มอยู่แล้วไอ้ยิงมันเอง
อีห่านี่เล่นปืนยังวะ
ไอ้ไก่ระวังหลังนะมีตัวหนึงหลังเจ้านะ
เราเสียชีวิตซ้ำอีปอบเสียชีวิตแล้ว
ได้ไว้ผม หลังเจ้าตัวหนึงน้ำคนสีแดงมันแดงออกไป นี่น้ำเฮานี่ให้ผม
ยิงแล้ว
ว่าดำเออว่าเขียวว่า
เฮ้ยบักไปกดลงมาบักไอ้วอสีฟ้าดิไป
ไม่
ไอ้ว่าฟ้าหัวสลิงอ่ะน่ะ เฮ้ยไปยืนบักโดนไว้เออบักนั่นแหละ หัวสลิงเสาไฟน่ะมันกดเอาไว้ครับเลยเฮ้ยกดเอามันไว้เฮ้ย ตัวยิงตัวไหนอยู่วะ
มันจอยว่าเขาอยู่มัน
เอาบ่แตกไว้
เจ็บเจ็บยี่ห้อเจ็บหลาย เอาไปแดกน้ำไม่เอาน้ำไม่ไปแดกอีกเอาไปแดกอีกน้ำไม่ไปเอาไปแดกอีปอบแสบดัก
มันใหญ่มันรอด
เอาไปแดกมึงโพดเลยฮึ เออยิงดักผู้อื่นหนัง เบิดบ่ ตายเว้ย
เปิด
อย่าห่าวเถอะนะ It's just for the kid here for the chat here for headshot number one hey.
ได้